มาลุยกับแบบฝึกหัดบทที่ 59 กันดีกว่านะครับ ข้อ 1 ครับ 59.1 เนาะเขาบอกเติมประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์นะครับ ข้อ 1 ครับ I'm going to wash my hands. Wash อันนี้ออกเสียงฝึกออกเสียงยาวไว้นะครับ Wash my hands นะ อันนี้เขาพูดถึงมือละกันนะ มือสองข้างของใครบ้าง ข้อแรกคือของฉันเนาะ I'm going to wash my hands. ฉันจะล้างมือของฉันนะ ข้อ 2 ครับ She's going to wash นะครับ เธอจะล้างมือของใครล่ะ ก็ของเธอไง ก็เป็น her hands นะครับอันนี้ลองทำกันมาหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ลองทำกันมา ไปลองทำกันก่อนนะ แล้วค่อยมาตรวจกันข้อ 3 ครับ We are going to wash พวกเราจะล้างมือของใคร ของพวกเรา our hands นะครับ มือเนี่ยไม่ได้มือเดียวนะสองมือขึ้นไปก็เป็นเติม s ให้หมดนะครับ ข้อ 4 ครับ He's going to wash his hands นะ ข้อ 5 ครับ They are going to wash พวกเขากำลังจะล้างมือของพวกเขาเองนะ their hands แล้วข้อ 6 ครับ Are you going to wash คุณจะล้างมือของคุณไหม ล้างมือของคุณคือ your hands. Are you going to wash your hands นะครับ ข้อ 59.2 ครับ 59.2 นะ2 3 4 5 6 7 8อ่ะมา ข้อ 59.2 ครับ ข้อ 1 ครับ เขาบอกว่า He lives with his parents คือเขาอยู่อาศัยกับพ่อแม่ของเขาเนาะพ่อแม่ของเขานะข้อ 2 ครับ They live with พวกเขาอยู่อาศัยกับพ่อแม่ของพวกเขาก็คือ they live with their parents นะครับ ข้อ 3 ครับ พวกเราอยู่อาศัย with parents ของพวกเราก็เป็น we live with อะไรครับ พวกเราของพวกเรา our parents นะครับ แล้วก็ข้อ 4 ครับ Julia ครับ Julia lives with อะไรครับ Julia อยู่กับใคร her parents นะครับ ข้อ 5 ครับ จุดจุดจุด I เนาะ I live with my parents นะครับ I live with my parents ฉันอยู่กับพ่อแม่ของฉัน อะไรอย่างนี้ข้อ6 John นะครับ John ผู้ชายเนาะ John lives อย่าลืมนะครับ คนเดียว verb เติม s เลยนะ ถ้าเป็น present simple tense เป็นเรื่องปกติเนาะ John lives with อะไรครับ his parents นะครับ เพราะว่าพ่อแม่ของเขานะข้อ 7 ครับ Do you live เนี่ยเขาเป็นการถามว่า คุณเนี่ย do you live with your parents นะครับ คุณอยู่กับพ่อแม่ของคุณหรือเปล่า แล้วก็ข้อ 8 ครับ most children เด็กๆ ทั่วไปเด็กๆ ส่วนมากนะ most children live นะ เด็กๆ ทั่วไปเนาะเป็นพหูพจน์หลายคนแหละ most children live with their parents นะครับ ก็คือของพวกเขาของพวกเด็กนะครับ เด็กๆทั่วไปนะเด็กส่วนมากนะอยู่อาศัยกับพ่อแม่ของพวกเขานะข้อ 59.3 ครับ ดูสายสัมพันธ์ครอบครัว แล้วเติมประโยคให้สมบูรณ์นะครับ โดยใช้ possessive adjective นั่นแหละอ่ะก็จะมี Liz Philip Gary Bill and Ted Diana กับ Robert นะ มาลุยกันดีกว่า ข้อหนึ่งครับ I saw Liz with her husband Philip คือฉันเห็น Liz กับสามีของเธอนะ ก็คือ Philip นะครับอ่ะทีนี้ไม่ได้เห็นเนาะ I saw Liz with her husband ก็คือสามีของเธอ เธอในที่นี้ก็คือ Liz ถูกไหมทีนี้มันจะมี apostrophe ไม่ใช่ apostrophe เป็น comma อ่ะอยู่ข้างล่างเรียก comma comma แล้วก็เขียนว่า Philip อันเนี้ยครับเป็นการขยายความเนาะ I saw Liz with her husband ฉันเห็น Liz กับสามีของเธอ แล้ววงเล็บอ่ะแล้วก็คอมมาว่า Philip Philip ในที่นี้คือใครครับ คือ husband นะครับ ก็คือคุณสามีนั่นเองนะนี่เป็นการขยายนะครับ เป็นการขยายข้อความนะไปข้อ 2 ครับ I saw Anne and Ted ฉันเห็น Anne กับ Ted เนี่ย with Anne กับ Ted อยู่กับใคร with their children นะครับ ก็คือกับลูกๆของพวกเขานะฮะมีข้อ 3 4 5 6 7 8 Their children นะครับ ลูกๆของพวกเขา ข้อ 3 ว่า I saw Ted with จุดๆ his wife Anne นะก็คือพูดถึง Anne เนาะ ข้อ 4 ครับ I saw Gary with จุดๆคนนั้นชื่อ Bill เนาะ I saw Gary with his brother คือฉันเห็น Gary กับพี่ชายของเขาเนาะพี่ชายของเขา พี่ชายของเขานะก็คือ Bill นะครับ ข้อ 5 ครับ I saw Anne with จุดๆ brother Bill เหมือนกันอ๋อก็คือ I saw Anne with her brother ก็คือ Bill เหมือนกันนะ ข้อ 6 ครับ I saw Liz and Philip ฉันเห็น Liz กับ Philip with their son ก็คือเรื่องของพวกเขา ก็คือ Bill เนาะ Bill ฮอตจังเลย ข้อ 7 ครับ I saw Anne นะ ฉันเห็น Anne with her parents ก็คือ ฉันเห็นเธอ ฉันเห็น Anne กับพ่อแม่ของเธอ ก็คือ Anne เนาะ ข้อ 8 I saw Diana and Robert นะครับ with their parents นะ ก็คือกับพ่อแม่ของพวกเขานะครับ ข้อ 59.4 เนาะ อืมฮึมาตรงนี้แล้วกันนะข้อ 2อ่ะข้อ 99.4 ครับ Do you like your job? คุณชอบงานของคุณหรือเปล่านะข้อ 2 ครับ I know Mr. Watson ฉันรู้จักคุณวัตสันนะ but I don't know ไม่รู้จักอะไรครับ ภรรยาของเขาก็เป็น his นะครับก็คือของเขา his wife นะก็คือภรรยาของคุณจอห์นสัน his ในนี้หมายถึงของคุณจอห์นของคุณวัตสันนะครับอ่ะข้อ3ครับ Mr. and Mrs. Baker คุณและคุณนายเบเกอร์นะครับ live in London อยู่อาศัยในลอนดอนนะจุดๆ son lives in Australia ใครครับ Their son lives in Australia แต่ขึ้นประโยคใหม่ หลังคอมหลัง apostrophe ก็เป็น their son ลูกชายพวกเขานะพวกเขาคือเขาคุณและคุณนายนะ ข้อ 4 ครับ We are going to have a party พวกเราเนี่ยกำลังจะจัดปาร์ตี้นะ We are going to invite all จุดๆ friends พวกเราเนี่ยจะเชิญ เพื่อนๆทั้งหมดของใคร ของพวกเรานะครับ ก็คือ our friend นะแล้วก็ข้อ 5 ครับ Anne is going out with going out เนี่ยเป็น แปลได้สองแบบ going out หมายถึงออกไปข้างนอกก็ได้ หรือ going out ก็คือออกเดทก็ได้นะแปลได้สองอันคือ going out ธรรมดาที่แปลว่าออกไปข้างนอก หรือ going out with him ก็ได้เป็นแบบแปลว่าออกเดทกับใครอะไรอย่างนี้ Are you going out with Diana คุณกำลังออกเดทกับ Diana หรืออยู่หรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อ 5 Anne is going out with จุดๆ friends this evening ข้อนี้ไม่ได้แปลว่าแบบออกเดทเลยนะ เป็นออกไปข้างนอกนะ Anne is going out Anne เนี่ยออกไปข้าง Anne กำลังออกไปข้างนอกกับเพื่อนๆของเธอเนาะก็คือเพื่อนๆของ Anne this evening ข้อ6ครับ I like tennis ฉันเนี่ยชอบเทนนิสนะ It's จุดๆ favorite sport เนาะ It is my favorite sport ฉันชอบเทนนิส มันเป็นกีฬาที่ฉันชอบ มันเป็นกีฬาที่ชื่นชอบของฉัน <coughs> โอ้ยข้อ 7 ครับ Is that จุดๆ car แล้วก็ no อีกคนก็บอก no I haven't got a car ไม่ไม่ไม่ฉันไม่มีรถ แสดงว่าเป็นอะไรครับ ถามคนที่คุณดูอยู่ ก็คือ is that your car มันคือรถของนั่นน่ะ มันคือรถของคุณหรือเปล่า ข้อ 8 ครับ I want to phone Anne ฉันอยากจะโทรหา Anne นะ Do you know อะไรครับ phone number เบอร์โทรของเธอหรือเปล่า ก็คือ do you know her number ข้อ 9 ครับ Do you think most people are happy in the jobs? Do you think คุณคิดว่า most people are happy in the jobs ผู้คนส่วนมากนะ ผู้คนส่วนมากคนเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ คนส่วนมากคือหลายคนอ๋อ most people are happy มีความสุขในงานของพวกเขาหรือเปล่าของพวกเขาแสดงว่าเป็น in their job นะครับ ข้อ 10 ครับ I'm going to wash จุดๆ hair before I go out ฉันเนี่ยจะล้างผมของใครก่อนฉันออกก่อนล้างผมของฉันก็คือ I'm going to wash my hair before I go out ข้อ 11ครับ This is a beautiful tree นี่เป็นต้นไม้ที่สวยมาก จุดๆ leaves are a beautiful color มันจะมีคำว่านี้อ่ะ อันนี้คือ leaf leaf แปลว่าใบไม้ แต่เนี้ยใบเดียวนะเนี่ยใบเดียว แต่พอมาเป็นหลายใบก็เป็นตัด f เป็น v แล้วเติม es อันเนี้ยคือหลายใบนะเนี่ยหลายใบนะอ่ะนี่แปลว่าใบไม้นะครับ อันไหนใบไม้ของอะไรของต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้มีชีวิตไหมมีก็มีคนบอกมีก็มีคนบอกไม่มีก็ไม่มีนะครับต้นไม้เราเรียกเป็น it เพราะฉะนั้น its ต้องเป็น its นะครับ It แล้วเติม s นะ ใบไม้ของมันนะเหล่าใบไม้ของมันเนี่ย ก็มีสีสวยนะ a beautiful color คือมีสีที่สวยมาก เป็นสีที่สวยมากนะ ข้อ 12 John has a brother and a sister. John เนี่ยมีพี่ชายหนึ่งคน น้องสาวหนึ่งคนนะอันนี้ของใคร His brother ของจอห์นเนาะ พี่ชายของจอห์นนะครับ อายุ 25 and his sister is 21 ก็คือและน้องชายของจอห์นเนี่ยน้องชายของเขาเนี่ยก็อายุ 21 นะครับ 59.5 เติมประโยคสมบูรณ์ใช้ my his their กับคำต่อไปนี้ coat เสื้อโค้ท homework การบ้าน house บ้าน husband ผัวอ่ะหรือสามีนะครับ job งานนะ key กุญแจ name ชื่อนะครับ 2 3 4 5 6 7 ข้อ 1 ครับ Jim doesn't enjoy his job. It's not very interesting. จิมเนี่ยไม่ได้ enjoy กับงานของเขาเลย มันไม่น่าสนใจเลยนะครับ ข้อ 2 ครับ I can't open the door. ฉันไม่สามารถเปิดประตูได้ I haven't got ฉันไม่มีอะไร my key อ๋อ ต้องเป็น its key ฉันไม่มีกุญแจของมันนะ กุญแจของประตู I haven't got its key หรือ my key ก็ได้ เอาเป็นว่าถ้าพูดถึงกุญแจของประตูก็คือ its key กุญแจของฉันคือ my key ก็ได้นะครับ Sally is married ข้อ 3 นะครับ Sally เนี่ยแต่งงานแล้วจุดจุด works in a bank นะ อะไรครับ Sally is married นะเขาพูดถึง married เขาพูดถึง Sally หรือเปล่า ไม่มั้ง work in a bank แสดงว่าภรรยาสามีไหม her husband นะครับ her ในที่นี้เนาะของก็คือ Sally her husband คือสามีของ Sally นะครับ works in a bank ข้อ 4ครับ It's very cold today. มันอากาศมันเย็นมากวันนี้นะ Put on จุดๆ when you go out. Put on your coat ก็คือสวมใส่เสื้อโค้ทของคุณซะ ตอนที่คุณออกไปข้างนอกเนี่ยก็คือสวมใส่เสื้อโค้ทของคุณซะ Its key อันนี้ its key หรือ my key ก็ได้นะแล้วแต่นะครับ แล้วก็ข้อ 5 นะครับ What are the children going doing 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 doing? What are children doing? เด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่ They are doing พวกเขากำลังทำพวกเด็กๆกำลังทำ their homework เด็กกำลังทำการบ้านพวกเขาอยู่ ดีมาก ข้อ 6 ครับ Do you know that man? คุณรู้จักผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า มีคนบอกว่า yes รู้นะ but I don't know โอ้โห his husband ไม่ใช่ละ I don't know his name ฉันไม่รู้จักชื่อของเขา ข้อสุดท้ายครับ We live in Barton Street ก็คือเราเนี่ยอาศัยอยู่ในถนน Barton นะครับจุดจุด is at the end of on the left จุดจุดอยู่ที่ปลายถนนทางซ้ายนะ อยู่ที่ปลายถนนทางซ้ายก็คือ our house นะครับ พวกเราเนาะก็เป็น our house นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้น possessive pronoun กันนะกับบทหน้า ลุยครับ